าดเองอ่ะก็จะเห็นโดมลิงหลอม แบบนี้ก็เคย นี่ออกมา เพราะฉะนั้น เดี๋ยวถ้าเกิดใครวาดโดมลิงสวยได้แล้วอ่ะจะให้เก็บ แล้วคือออกเก็บไปเลยเราจะมี pattern ของโดมลิงหลายๆตัว นะคะอันนี้เวลาวาดอ่ะองศาเปลี่ยนอันนี้เดียวนะมันเปลี่ยนเปลี่ยน feel เปลี่ยนอารมณ์ไปเลย อืม นะคะโอเค อันนี้สำคัญนะตัวต่อไปก็คือมีที่พอดพูดคือพอดเปิดด้านหลังถูกปะจ๊ะ เนี่ยก็คือแหวน adjust งานแบบนี้เป็นการ adjust ที่แบบเราเห็นมากในท้องตลาด ถูกปะแต่อาจารย์อยากให้เห็นตัวนี้ ถามว่าตัวนี้เรารู้ไหมว่าแบรนด์อะไรกัน รู้สิ
ทิฟฟานี่แอนด์โค
คอลเลคชันมีคนรู้คืออย่างนี้อยากให้นักเรียนรู้จักแบรนด์ต่างๆที่มันเป็นอินเตอร์ไว้นะ